ลุงเขมรเอ๋ย กินข้าวบ้างก็ได้นะ อย่ากินหญ้าเยอะสิ ถ้ากินหญ้าเยอะก็เป็นแบบนี้ไง ก็เลยไม่รู้ว่าโลกเขาไปถึงไหน คนไทยน่ะเขามีข้อมูล เขามีหลักฐาน เขาถึงพูดว่าทหารเขมรตุยเยอะลุง
อันไทยเว้าว่าเขมร ทหารเขมรตายส่ำนี้ ตายส่ำนั้น แล้วว่าอันศพตายเต็มภู เหม็นเน่าอยู่หั่น แม่นบ่ ข้าน้อยก็อยู่เมืองเขมรนี่ ครอบครัวข้าน้อยก็ทหาร แต่ครอบครัวเนี่ยเขาติดต่อโทรศัพท์หากันได้ทุกมื้อ รัฐบาลเขาบอกว่าข่าวออกข่าวมาว่าตายเท่านี้เท่านี้ 10 คน 20 คน แล้วเจ้าเอาเลขมาแต่ไสล่ะ คนเป็นพันตายนี่
สบายดีหรือว่าสวัสดีเบิดสุผู้สุคน อยู่กับผม Kid 007 แหม ท่านผู้ชม ลุงมนุษย์ถ้ำเขมรตัวนี้ เขาไม่พอใจท่านผู้ชม เขาบอกว่าทหารไทย เจ้าหน้าที่ไทย คนไทยนี่ปรักปรำเขมร หาว่าเขมรตุยอย่างนั้น ตุยอย่างนี้ แต่เขาพูดภาษาลาวท่านผู้ชม เขาพูดภาษาลาวให้คนลาวเข้าใจว่าประเทศไทยนี่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศเขมร แหมลุง ผมไม่อยากต่อว่าคนแก่เลยนะ เพราะว่าผมกลัวบาปกินหัว คนไทยเขาจะทำอะไร เขามีข้อมูล เขามีหลักฐาน เขาถึงพูดว่าทหารเขมรน่ะตุยหลักพันถึงหลักหมื่น ข้อเท็จจริงมันก็เป็นแบบนี้ ลุงเห็นบ้างไหมล่ะ ก่อนหน้านี้น่ะ ที่ประชาชนเขมรเขาออกมาร้องห่มร้องไห้น่ะ ออกประกาศตามหาลูกหลานตามโลกโซเชียลน่ะ ลุงเห็นบ้างไหมฮะ หรือว่าลุงไม่รู้จักโลกโซเชียลน่ะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นทำคลิปชักชวนลาว ชักชวนพม่า ให้มาโจมตีไทย และแบ่งปันกัน แหมลุง ประเทศไทยน่ะ เขาเป็นคนดี มีแต่คนเขารัก คนไทยเขาทำถูกต้อง ไม่มีหรอกประเทศไหนอยากโจมตีประเทศไทยน่ะ มีแต่ประเทศเขมรนี่แหละก่อเรื่องก่อราว เห็นไหมล่าสุดนี่ อุตส่าห์เซ็นสัญญากันว่ายุติการยิง แต่ล่าสุดก็เปิดฉากอีกแล้ว ยิงใส่เขา แต่สุดท้ายก็ออกมาแก้ตัวว่าทหารเขมรเมา ก็เลยทำปืนลั่นใส่ทหารไทย บาดเจ็บหนึ่งราย ล่าสุดนี่ลุงเห็นบ้างไหม แต่คนไทยส่วนมากเขาไม่เชื่อหรอกว่าปืนลั่นน่ะ ส่วนมากเขาบอกว่าทหารเขมรจงใจยั่วยุนี่แหละ ขนาดเซ็นสัญญากันแล้วนะ บอกว่าหยุดยิงห้ามยิง แต่พวกคุณก็ยังละเมิดลุง ช่างกล้ามาชักชวนว่าให้ประเทศลาว ประเทศพม่าไปโจมตีไทย ไม่มีหรอก มีแต่เขารักประเทศไทย มีแต่เขาขอบคุณประเทศไทยที่ให้แรงงาน ที่ให้คนไม่มีโอกาสอยู่ในประเทศตัวเอง มีที่ทำมาหากินน่ะ มีแต่เขาขอบคุณ ไม่เหมือนเขมร เขมรนี่เนรคุณสุดๆ เลย รู้บ้างไหม
อันไทยเว้าว่าเขมร ทหารเขมรตายส่ำนี้ ตายส่ำนั้น แล้วว่าอันศพตายเต็มภู เหม็นเน่าอยู่หั่น แม่นบ่ ຂ້ານ້ອຍກໍຢູ່ເມືອງຂະເໝນນີ້ ຄອບຄົວຂ້ານ້ອຍກໍທະຫານ ແລະທະຫານຂະເໝນກໍຕາຍຄືກັນ ຄືທະຫານໄທເວົ້ານີ້ນະ ແຕ່ຄອບຄົວນີ້ເຂົາຕິດຕໍ່ໂທລະສັບຫາກັນໄດ້ທຸກມື້. ລັດຖະບານເຂົາບອກວ່າຂ່າວອອກຂ່າວມາວ່າຕາຍເທົ່ານີ້ເທົ່ານີ້ 10 ຄົນ 20 ຄົນ ແລ້ວເຈົ້າເອົາເລກມາແຕ່ໃສລະ ຄົນເປັນພັນຕາຍນີ້. ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອເຈົ້າດອກ ເຈົ້າເວົ້າມາຈັ່ງຊີ້ ພູດໂພ. ປະເທດໄທນະ ທະຫານໄທນະ ມັນມາຕີຢູ່ປະເທດຂະເໝນນີ້ນະ ມັນຕາຍອີ່ຫຼີ ຕາຍສົບເລີຍ ຢູ່ເທິງພູເທິງຫຍັງອະ. ອັນນີ້ເຂົາຢູ່ປະເທດຂະເໝນ ປະເທດເຂົາເອງ ຄົນເຂົາເອງ ຖ້າເຂົາຕາຍນີ້ ເຂົາກໍຮູ້ຈັກທາງຂຶ້ນໄປເອົາລົງມາ ສົບຫັ້ນ. ຄົນໄທ ຄົນໄທ ເຊົາເຖາະ ເຮົາເວົ້າກັນສັດໆຊື່ໆນຳກັນເຖາະ ເວົ້າອີ່ຫຼີແຫຼະ. ຊິຕົວະຫຍັງ ປະເທດເຈົ້ານີ້ນະ ນ້ຳຖ້ວມ ຄົນຈັກລ້ານຄົນ ຈັກໝື່ນຈັກແສນຄົນ ບໍ່ອຶດເຂົ້າອຶດນ້ຳນະ ເຈົ້າຄືບໍ່ເວົ້າມາ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຈະຫາເລື່ອງແຕ່ກັບຄົນຂະເໝນ ຄົນກຳປູເຈຍແທ້? ຂ້ອຍຮູ້ ເຈົ້າຢາກເອົາຊັບສິນເຂົາ ເອົາປະຫວັດສາດເຂົາ ສາສະໜາເຂົາ ເອົາປະເພນີເຂົາ ເອົາປາສາດເຂົາ ເພາະວ່າແນວເຈົ້ານີ້ບໍ່ເຄີຍສ້າງຫຍັງໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຄືເຂົາດອກ.
แหม บ่เคยสร้างอิหยังให้ลูกให้หลานคือเขาหรอก แหม ลุงคิดได้ยังไงลุง ประเทศลุงน่ะสร้างอะไรบ้างให้กับประชาชนของตัวเองอะ รู้บ้างไหมลุง แหม ต่อว่าเขานี่เหมือนตัวเองดูดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ถ้าประเทศเขมรดี และแรงงานเขมรข้ามมาทำงานในประเทศไทยทำไมลุง แหม บอกว่าประเทศไทยไม่เคยสร้างอะไรให้ลูกให้หลาน แหม ลุงคิดได้ยังไงลุง ดีนะเป็นคนแก่ ถ้าเป็นคนหนุ่มนี่แม่งผมอยากด่ายับเลยนะ ผมกลัวบาปกินหัวท่านผู้ชม คิดได้ยังไงว่าคนไทยพูดมั่วว่าทหารเขมรตุยอย่างนั้นตุยอย่างนี้ เขามีข้อมูล เขามีหลักฐานลุง ลุงไปดูในโลกโซเชียลสิ และอีกอย่างนะลุง ผมขอแนะนำ ถ้าลุงจะพูดสื่อสารถึงคนไทย ลุงก็ต้องพูดภาษาไทยสิลุง ทำไมต้องพูดภาษาลาวด้วยล่ะ บางคนเขาดูเขาคิดว่าเป็นคนลาวนะ แต่ว่าลุงเป็นคนเขมร ลุงบอกว่าลุงเป็นคนเขมร แต่ว่าลุงพูดภาษาลาว ทำให้คนลาวเสียหายนะลุง มนุษย์ถ้ำบ้านผมก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มนุษย์ถ้ำบ้านผม ผมยอมรับได้ เพราะเป็นมนุษย์ถ้ำบ้านผม อันนี้ลุงเป็นคนเขมร ลุงต้องพูดภาษาเขมรสิ ไม่อย่างนั้นก็พูดภาษาไทย ทำไมต้องพูดภาษาลาวด้วยล่ะลุง อยากให้คนไทยเกลียดคนลาวแบบนี้เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ คนไทยเขาแยกแยะได้ว่าคนลาวรุ่นใหม่เข้าใจว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงน่ะ ถ้ามนุษย์ถ้ำก็เป็นเหมือนลุงนี่แหละ แต่ว่าล่าสุดนี้มนุษย์ถ้ำบ้านผมเริ่มไม่เห็นเคลื่อนไหวแล้วนะ ผมเข้าใจว่าลุงเพิ่งออกจากถ้ำ แต่ลุงต้องแหกตาดูโลกความเป็นจริงบ้างสิ คลิปคนเขมรร้องไห้กันระงมตามโลกโซเชียลมีเยอะแยะลุง ไปดูข้อเท็จจริงหน่อย เขาประกาศตามหาลูกตามหาหลานของเขา ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ โอ้โห ลุง เชื่อหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ที่ฮุนเซนเขาพูด เขาบอกว่าทหารเขมรไม่เคยตุยอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นลุง ไปดูหน่อย อีกอย่างลุง คำหนึ่ง คำที่ลุงพูดว่าประเทศไทย คนไทยอยากได้ของเขมร อยากได้ปราสาท อยากได้สมบัติ อยากได้วัฒนธรรม ไม่มีหรอกลุง ความคิดคนไทยเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นหรอก เพราะคนไทยเขามีความคิดความอ่านมากกว่าคนเขมรตั้งเยอะแยะ เขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก มีแต่พวกคุณนั่นแหละคิดไปเอง มีแต่ผู้นำพวกคุณคิดแบบนี้แหละ คิดว่าคนไทยอยากได้ดินแดนเขมร แต่ทั้งที่ว่าข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นลุงนะ ผมอยากด่าแรงๆ แต่กลัวบาป ถ้าเป็นคนหนุ่มใส่ยับแน่ๆ ในงานนี้ ไปก่อนพี่น้อง ใครมีความคิดความเห็นยังไงกับลุงคนนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดี
เจ้าอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่โตอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืม อ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้ฮู้ว่าอ้ายยังคิดถึง